สวัสดีเพื่อนๆชาว Atlantica นะคะ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการแจ็คนะคะ แจ็คไอเทม จะเป็นอย่างไรบ้าง จะทำอย่างไร เดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมกันเลยนะคะ ในส่วนแรกเราต้องหาไอเทมที่ไม่ได้ต้องการนะคะ เข้าแจ็คแล้วก็เข้าในช่องตัวละครสำรองก่อนเนาะ ในตัวละครสำรองของหนึ่งในคลิปนี้ก็คือตัวละครที่ชื่อ X นะคะ เดี๋ยวเราไปหาขยะกันก่อนค่ะอ๋อลืมบอกไปนะคะว่าคลิปนี้หนึ่งจะแจ็คหินฟ้านะคะ ก็เลยมาที่ dungeon ที่ทำ quest Mercenary Princess นะคะ คราวนี้เราจะต้องหาขยะเข้าตัวละครสำรอง ให้เต็มก่อนนะคะเพื่อนๆ ตัวอย่างคลิปนี้หนึ่งแจ็คหินฟ้านะคะ ในแจ็คของตัวสำรองห้ามมีหินฟ้าเลยนะคะ ตอนนี้หนึ่งต้องหาขยะของแมปนี้ให้เต็มก่อนนะคะ เพื่อที่ขยะในทั้งหมดเนี่ยจะได้ไม่เข้าไปในตัวหลักค่ะ อาจจะต้องเสียเวลาหน่อยนะคะ แต่มันก็จะทำให้เราแจ็คไอเทมได้ง่ายขึ้น เรียกได้ว่าใช้เวลาพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าการที่เราจะรวบรวมขยะในแผนที่นั้นให้ได้เร็วๆนี่ก็ต้องฆ่า monster ให้เร็วที่สุดนะคะ และขยะดันปินนี่ก็ถือว่าเยอะมากเลย เพราะว่าปินเขามี skill มากค่ะ ถึง4 skill เลยนะคะ น่าจะครบแล้วมั้งคะเนี่ย เมื่อเรามั่นใจว่าขยะครบแล้ว เราก็จะมาอุดช่องนะคะ โดยการเอาไอเทมมาเติมในช่องของตัวละครสำรองให้เต็มนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาที่ตัวละครหลักค่ะ เมื่อเรามาที่ตัวละครหลักนะคะ เราเข้ามาในโหมดปาร์ตี้นะคะ ทางด้านมุมซ้ายบนเนี่ยค่ะ เราตั้งค่าตรงนี้นะคะ จากคำว่าสุ่มให้เป็นผู้นำ แล้วก็กดเปลี่ยนนะคะ ผู้นำจะต้องตั้งให้เป็นตัวที่มีขยะนะคะ ลืมบอกไป เข้าใจไหมคะ ผู้นำจะต้องเป็นตัว X ตัวละครสำรองนะคะ จะเห็นได้ว่าไอเทมขยะต่างๆจะเข้าไปที่ตัวละครสำรองหมดเลย ถ้ามีขยะเล็ดลอดเข้ามาตัวละครหลักของเราเราก็ค่อยกด เอาขยะชิ้นนั้นส่งไปที่ตัวละครสำรองนะคะ เพราะว่าในคลิปนี้เราต้องการเห็นสีฟ้าเนาะ นี่กล่องนี้มา ไม่เป็นไรนะคะ แล้วเราก็กดเอาแจ็คเลย แล้วเราก็ส่งไปที่ตัวละคร รองเราเลยนะคะ เพราะเราไม่ทราบไงคะว่าในแผนที่นี้มี ขยะชิ้นไหนบ้างเนาะ แต่ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ เราแค่ส่งไอเทม ขยะชิ้นนั้นไปให้ตัวละครรองนะคะ ตัวละครรองก็เอาขยะชิ้นนั้นเข้าไว้ในตัวเนาะ เวลาไอเทมชนิดนี้ drop มันก็จะเข้าตัวละครรองหมดเลยนะคะ monster นี่เหมือนแกล้งเลยเนาะ พอเรามาตีเองนี่แทบไม่เจอเลยหินฟ้า แต่ตอนมาตีเล่นๆนี่ drop บ่อยมากๆเลยนะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ข้อมูลของ monster ที่เรามี ถ้าเรามีข้อมูลของ monster ในแผนที่นั้น โอกาสที่เราจะได้ไอเทมดีๆก็จะเยอะมากขึ้น เนี่ยค่ะ เข้ามาแล้ว หินสีฟ้านะคะ เมื่อเราได้ไอเทมเข้าแจ็คแล้วนะคะ ที่เราต้องการเนาะ เราก็จะไปหาไอเทมชนิดอื่น พวกกล่อง พวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จากแผนที่ ต่างๆนะคะ บางคนเขาต้องการให้กล่องเข้าตัวละครหลักเยอะๆ เขาก็ยังจะต้องกรองต่อไปนะคะ เช่นไปแผนที่ ที่ drop กล่อง แต่ ไม่ให้กล่องอยู่ในตัวละครสำรอง กล่องก็จะเข้ามาที่ตัวละครหลักนะคะ แต่ในคลิปนี้หนึ่งจะเน้น ให้กล่องเลเวล 113 ขึ้นไป นะคะ แล้วก็ไอเทมขยะต่างๆที่ อยู่ใน แบบนี้นะคะหนึ่งจะพาไป หัวกัวเทมเพิลเนี่ยค่ะ ขยะใน map นี้ก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนะคะ สามารถ นำมาเป็นมูลค่าในการ กดแจ็คได้นะ ถ้าเพื่อนๆอยาก ได้ไอเทมเร็วๆ ไม่เน้นเลเวลก็สามารถปาร์ตี้กับ monster ในนี้ได้นะคะ ถ้าเลเวลห่างกันไม่เกิน 20 เลเวล วันนี้เพื่อนๆก็สามารถแจ็คได้สบายๆแล้วนะคะ แต่อีกสถานที่หนึ่งถ้าใครยังเลเวลไม่เยอะ ก็ลองไปที่ map นี้นะคะ Rundown State เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็ drop กล่องดีมากนะคะ แต่จะมีกล่อง 105 ด้วย จะเห็นได้ว่าแจ็คของเราก็จะมีกล่องเลเวล 113 นะคะ เพราะว่าเราแจ็คหินสีฟ้ามูลค่าไม่เยอะเท่าไหร่ ใช้กล่อง 113 ประมาณสัก 10 กว่ากล่องก็ได้เยอะแล้วล่ะค่ะ จะเกิดแจ็คได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับความขยันของเพื่อนๆแล้วนะคะ คราวนี้ สำหรับวิธีการเอาไอเทมเข้าแจ็ค การจัดแจ็คก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ